สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแกรมเฟซบุ๊กและแอปพลิเคชันต่างๆนะคะวันนี้พบกับน้องเอิร์ธค่ะการรายการเอ๊ะอีนี่ผิดคนค่ะวันนี้นะคะน้องเอิร์ธมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้เพื่อนค่ะนั่นก็คือแมคกูต้าคอลลาเจน เอส นะคะตัวนี้ค่ะทานแล้วดีมีประโยชน์ค่ะอย่างไรนะคะมาดูกันตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างนะคะผิวหนังให้เรากระชับเต่งตึงขาวใสเนียนเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาตินะคะใครที่เคยมีผัวแล้วผัวไม่รักผัวไม่หลงนะคะกินตัวนี้นะคะผัวรักผัวหลงเพราะอะไรคะเพราะตัวนี้จะช่วยให้ผิวเรากระชับนิ่มนุ่มเมื่อผัวมาได้สัมผัสแล้วเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห คือเกิดอารมณ์ทันทีนะคะ <laughs> ก็คืออยากรู้ว่ามันเป็นอารมณ์ไหนก็คือต้องลองกินกันเองนะคะอันนี้น้องเอิร์ธจะมาฉีกให้ดูกินง่ายค่ะเพื่อนเตรียมน้ำเย็นไว้นะคะประมาณแล้วแต่เราจะชอบนะคะเยอะกว่านี้ก็ได้น้อยกว่านี้ก็ได้แต่ว่าปริมาณที่เหมาะสมคือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ฉีกซองนี่ค่ะปุ๊บเทลงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค <laughs> นี่นะคะ กลิ่นนี่คือแบบว่าคือเป็นหอมสดชื่นแล้วกลิ่นสตรอเบอรี่ทานง่ายค่ะเพื่อนๆ คือแบบได้กลิ่นแล้วคืออยาก คืออยากชิมเลยอยากว่ามันเป็นยังไงอ่ะ นะคะ นี่ค่ะเราก็คนนะคะเพื่อน น้ำเนี่ยน้องเอิร์ธจะใส่น้ำแข็งไปก่อนเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรที่มันเย็นๆแบบสดใสสดใสวัยรุ่นชอบอะค่ะ คนจะละลายนะคะเพื่อน นี่ค่ะเราก็คนนะคะเพื่อน น้ำเนี่ยน้องเอิร์ธจะใส่น้ำแข็งไปก่อนเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรที่มันเย็นๆแบบสดใสสดใสวัยรุ่นชอบอะค่ะ คนจะละลายนะคะเพื่อน คือกลิ่นแบบว่า คือหอมจริงๆอะค่ะมัน fresh สดชื่นกลิ่นแบบสตรอเบอรี่สดใสนะคะ แต่จะชิมก่อน หืมรสชาติถูกใจมากเลยค่ะสำหรับสาวๆใสๆนะคะต้องกินอย่างนี้ค่ะใสๆวัยรุ่นชอบนะคะ ตัวนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องขอฝากนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยนะคะไว้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยสำหรับวันนี้น้องเอิร์ธ มามอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะจะเป็นอะไรสวัสดีค่ะ